สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็มาทักทายเช่นเคยนะคะเนาะ มาเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ วันนี้มีกล้วยจ้า มีกล้วยนะคะ มีกล้วย มีกล้วย มาทานกล้วยกันจ้า วันนี้กล้วยที่เราต้มไว้แล้วนะคะนะ กล้วยนี่ก็มีประโยชน์หลายอย่างนะคะ อ่า มีประโยชน์หลายอย่างนะคะ เราไม่อยากให้หวานมากนะคะ กล้วยนะ เราซื้อกล้วยแบบหำๆออกมานะคะเนาะ กล้วยหำๆออกมา แล้วคราวนี้เรามาต้มไว้นะคะ ทุกคนจ๋า ต้มไว้เขาก็ใส่ตู้เย็นไว้เนาะกินได้หลายวันนะคะ ก็ไม่รสชาติเขาก็จะไม่หวานมากนะคะเนาะก็ดีต่อสุขภาพมากมายนะคะกล้วยต้มนะคะเนาะถ้าสุกๆมากงอมๆมากก็เขาก็จะหวานมากเนาะค่ะเนาะอันนี้เรากินแบบง่ายๆเนาะค่ะต้มไว้นะคะ อืม อืม ความอร่อยเขามาเต็มค่ะทุกคน เนาะ ไม่หวานมากค่ะ ออกเปรี้ยวๆหวานๆหน่อยๆกล้วยก็ จะออกหนึบๆค่ะทุกคนจ้ะ อืม ใส่ตู้เย็นไว้นะ อร่อยค่ะทุกคน เราไม่บางทีเราไม่หิวข้าวหรืออะไร เราไม่กินข้าวเนาะ สามารถกินกล้วยได้นะคะ ออกรสชาติหนึบๆอืม อร่อยค่ะ อืม ต้มทานแล้วค่ะเนาะ กินดีมีประโยชน์มากมายค่ะ อร่อยนะคะ หนึบหนึบหวานหน่อยหน่อย เปรี้ยวหน่อยหน่อยนะคะ นี่เราไปแช่เย็นไว้เนาะ ถ้ากล้วยคนไหนกินไม่ทันนะคะ ทุกคนจ้ะ กินไม่ทันนะกลัวเอามาหลายหวีเนาะ อืมกินไม่ทันหมดก่อน ถ้าหมดก่อนก็โอเค ถ้ายังไม่หมดนะ เสียดายเนาะ เอามาต้มไว้ค่ะทุกคน ต้มไว้เสร็จแล้วก็ใส่ตู้เย็น เนาะ เราก็เอามากินวันละลูกสองลูกอย่างเงี้ยก็โอเคนะกล้วยเขาจะหนึบๆแล้วอร่อยด้วย มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะคะเนาะ สำหรับคนที่ไม่กินหวานนะคะ เราไม่ทานหวานค่ะ เนาะ อืม หนึบแล้วอร่อย มีประโยชน์ต่อร่างกายมากนะคะ กล้วยต้มเนาะเดี๋ยววันนี้ไปตลาดก็จะไปซื้อกล้วยแบบ ยังไม่สุกนะ ออกหำๆมาต้มไว้ อืม กินแล้วดีต่อสุขภาพมากมายนะคะ ทุกคน ไม่ทานข้าวก็ทานกล้วยได้เนาะ แต่ถ้าเป็นกล้วยงอมน้ำตาลเขาก็จะเยอะเนาะ เพราะฉะนั้นเราใช้กล้วยหำๆแล้วมาต้ม เพราะว่ากล้วยหำๆเนี่ย ออกเหลืองหน่อยๆนะคะ ทุกคน เขาก็จะไม่ เขาก็จะไม่เหนียวเนาะ เขาก็จะไม่แข็งไม่ใช่เนาะ เขาจะไม่แข็ง เขาจะเหนียวหนึบ อืม ต้มแล้วอยู่ได้หลายวัน แต่ถ้าเราปล่อยให้เขาสุกเขาก็จะหวานมากไปนะคะเนาะรสชาติเขาก็จะเปลี่ยนไปเลยนะคะ ก็จะหวานโดดนำเลยนะและนี่จะออกอมเปรี้ยวอมหวานนะคะ อร่อยค่ะทุกคนกินดีมีประโยชน์มากมายนะคะ อืม นึบเนาะค่ะเนาะ อืม อร่อยมากค่ะทุกคน อืม อืม อร่อยเนื้อหนึบๆอืม คลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ พูดยาวเลยนะคะนะเอากล้วยนะคะ กล้วยต้มมาฝากนะคะ กินดีมีประโยชน์มากมายนะคะ แต่ต้องใช้กล้วยหำๆต้มนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ไปเลยนะคะ ไปกินกล้วยต่อจ้า อร่อยค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ